สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ ตอนนี้งานเข้าช่างชาญนะ ต้องมาแก้ระบบน้ำให้ด่วนนะ ก็จะไม่มีน้ำอาบนะครับ พี่หนูนา จะต้องได้อาบน้ำนะครับ ตอนแรกว่าจะแก้ไขพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าระบบน้ำไม่สามารถที่จะ นำน้ำขึ้นไปให้ห้องน้ำด้านบนอาบได้นะครับ ก็เลยจะต้องได้แก้ ต่อเลยนะครับ วันนี้นะครับ มาดูฝีมือพี่ชาญกันนะครับ แก้ไข ต่อระบบน้ำนะครับ คือยังไม่ไอตัวเครื่องกรองยังต่อไม่เสร็จดีนะครับ ก็เลยปิดตัว ห้องน้ำด้านล่างกับห้องน้ำด้านบนไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะ เตรียมว่าจะทำพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าจะมีปัญหาในอุปสรรคในคนเข้าห้องน้ำนะครับ จะไม่สามารถเปิดน้ำได้นะครับ ตัวสายฉีดก็ใช้ไม่ได้นะครับ ตัวฝักบัวพูดง่ายระบบน้ำทั้งหมดนะครับ จะใช้ได้เฉพาะน้ำถังที่ เปิดไว้นะครับ ตอนนี้พี่ชาญก็จะมา ต่อให้นะครับ มันต้องใช้ปั๊มด้วยหรือเปล่าพี่
ใช้ครับ
ต้องใช้เลยเนาะ
ครับ แต่ปั๊มตัวนี้ไม่ใช้ ใช้ปั๊มตัวนั้น
อ๋อ ใช้ปั๊มตัวนั้นเลยอ่ะมันขึ้นถึงเหรอพี่
ขึ้นครับ
ตอนแรกเห็นพี่เดี่ยวบอกว่ามันแรงดันอะไรมัน
แต่แรกมันไม่ได้ผ่านปั๊มครับ
อ๋อ ตอนแรกไม่ได้ผ่านปั๊ม ถ้าต่อไอตัวเครื่องกรองเสร็จ แท้งน้ำสองแท้งนี้จะเป็นน้ำสะอาดทั้งสองบ่พี่
ผมจะเอาแค่แทงทั้งทางเดียว
ตัวนี้จะเป็นน้ำสะอาด
ตัวเนี้ยจะเป็นน้ำสะอาด
อ๋อ ตัวนั้นน้ำสะอาด ตัวนี้เป็นน้ำที่พักไว้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวเอาไปใส่ตัวนั้น
ไม่ครับ คือแยกถังกันใช้ครับ
อ๋อ แยกถัง
อย่าคุยเพิ่นหลายเด้อครับ ครับไปนะ
ครับผม <laughs> อ่ะ มา ดูฝีมือครับ มาดูฝีมือช่างชาญครับผม
สวัสดีครับ ลุงคาลมเปลี่ยนเอกโอ้แมน จำปาแก้ว อัสดงยังเว้าเนชั่นแนลอยู่เนาะ
มีชแนล
เป็นไงซาน
ใส่กาวไหม
ใส่ดิใส่ เพื่อมันรีดออกอะ
เออใส่อยู่แล้ว มันต้องได้มาตัดออกอยู่แล้ว
เป็นไงชาญ
เนี่ย
เป็นไง
ผมจะเอาแค่ว่า เอาผ่านปั๊มตัวนี้ไง
ตอนนี้ช่างเดียวมาตรวจงานนะครับ
ผ่านปั๊มตัวไหน
นี่ไง
เออนั่นแหละ
แล้วก็คือดันเอาตัวนี้ดันมาใส่เส้นนี้ไง ตัวนี้ก็ปิดวาล์วไว้
อืม
ไม่ให้มันเข้ามาปั๊มนี่ไง
เออโอเค แล้วเองทำไมไม่เอาไอ้นั่น ไม่เอา ไอ้นั่นสีแดงเรา
ยังไง
ถึงต้องทำใจตาย ฉันมัวพร้อมยอมตาย ประปาก็เห็ดได้คำหานเลย คำหาน ต่อไปในความเสียอลูมิเนียม ถ้าเห็ดแบบนี้ฮะ ความเสียอลูมิเนียมแล้วก็ปูกระเบื้องพร้อม
<laughs>
มันจะมีเวลาบ่ เนชั่นแนลนี่บ่
ช่างเดียวในชาแนล
โอ้คอยอยากตีคนขนาดนี้
<laughs> เปลี่ยนชื่อซ่องให้เจ้าแล้ว
เปลี่ยนทรงปอเจ้าคือมีอันนี้มาอึมาแอปเปิ้ลนั่น
อ๋อ มาแอปเปิล โอ้ยเก่าแล้ว เก่าแล้ว
เก่าแล้ววะ
8 i8
บ่ตอนนั้นสือว่าแม่นบ่
ตอนนั้นน่ะตั้งแต่ตอนนั้น
ตอนนั้นกับตอนนี้
ตอนนั้นกับตอนนี้ต่างกัน
ได้ใช่ไหม
ยังไม่ได้ต่อเข้านี่ ใส่ข้างนอก จะตัดปิดจุกนี้ไว้
ข้อต่อเราลายเรา นี่นะครับเพียบเลยนะครับมีแตะวาล์วนะครับ เวลาเกิดท่อ ซ่อมท่อตรงนั้นตรงนี้ก็ปิดวาล์วได้ครับ วาล์วน้ำ
ไปเอานั้นแดงเรามาไป กรรไกรแดงเราน่ะไป มึงแยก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 นี่นะคงเนี่ยจีนแดงมันไม่ไหวแล้ว
อืม
มันไม่ล็อกเนี่ยตัวเนี้ย
เออตัวไหนไม่ล็อก
ครับ
ตัวสีน้ำเงินเนี่ย
โอ้ย
นี่นะฮะ
เนี่ยเราซื้อมาเพิ่งซื้อมาถึงเพิ่งใช้มากี่วันเอง
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
อะไร